บ่อย่างไรพี่
ครับผม
จะมีคาถากันมดแดงบ่
กับเคยมีอยู่ได้
ครับผม
มีอาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นซื้อเน่นดำ
ปูเด่นดำนี่บ่
ครับผมปูเน่นดำนี่
โอ้
ครับหาเงินเก่งได้ผู้นี่
ตี
ครับ
เอ้าแล้วบ่ได้อยู่บ้านบ่ซุมื้อนี่
บ่ครับเพิ่นออกต่างประเทศแล้ว
อ๋อ
ครับผมเพิ่นจดไว้ผมอยู่
จังไหนเรา
เดี๋ยวผมลองลองลองเบิ่งเบิ่ง
เอาลองมันจักตั้ง
นะ
ได้ผลแท้แน่นอนเด้
ผมแท้แน่นอน
อย่าตัวกันเด้
บ่กัดครับ
อ่ะจักตั้ง
อ่ะไอ้
พนมมือ
เด้อพนมมือเด้ออ่า
อ่ารับพร
ครับผมโอมพญามะลงคง
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าสีเขียวว่ามือเศร้านี่
บ่ได้สี
ไว้ เอาเอาไหม
โอมพญามะลงคงเคง
เออ
ว่อนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเก่งเวทมนต์คาถา
ค่ะ
นารูโตะสิ้นจังโดเรมอนกามา
คือมีนารูโตะกับสิ้นจังบ่
ผมก็งงคือกันครับบัดนี้
โอ้ย
ทั้งปัญญาโซ่ขุนอีคิวสั่งแน่นอนเจ้าปัญญา
บอกมันกินครับต่อไปนี่
ครับผมพร้อมทั้งเทพมีผู้ครับบุเล่นเจอทั้งหา
กระถามพ่อได้ใจว่าปูเนี่ยดำเป็นบ่นี่
ครับผมจงมาปกปักรักษาให้ลูกหลานพ้นภัยอันตรายจากมดแดงโดยเทินสา
สาธุ
ธุ
รับรองบ่บ่กัดมันบ่
บอกกัดครับ ลองเบิ่ง เอาชิมมึงครับ
เจ้ากินแต่ผู้เดียว
โอ้ได้
กระดูก